ความเดิมตอนที่แล้ว
โอ้ย
โซล่าไม่น่าทำร้ายเราหรอกนะผมว่า
แล้ว โอเคลองไปใกล้ๆ เดี๋ยวผมไม่ทำลายไอ้ตัวละ
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
คนหนี
มันมันลงไปแล้วมันดับเทียนผมก็ต้องไม่ไม่เอา ไม่เล่นกับฉันใช่ไหมเนี่ย คนอื่นก็เล่น ชิบหายแล้วเราไม่เล่นกับเขาเรามีคนคนอื่นมาแทนอ่ะ เป็นอีกไทม์ไลน์หนึ่งนะผมโอเค อาจจะดีกว่าหรือแย่กว่าก็เป็นได้ โอเค
เมื่อ กี้
ตัวนี้เป่า
อืมเขารักอ้อมกอดอบอุ่น
อืมตัวนี้เป่า ตัว ตัวนี้เป่าโอเคต้องเป่าฝั่งนี้ตัวนั้นเป่าโอเคมาฝั่งนี้ เราจะไม่พลาดจากการดับเทียนเด็ดขาด เปิดทางซะ เอฟ ซี อีกแล้ว เอฟ ซี มองตาแดงๆ
อ่านั้นทหารและคุณน่ะ
โอ้ อืม
อืม
ผีเสื้อ
บัตเตอร์ไฟครับเพลง
อืม ร้องเพลงฟังหน่อย
ปีกลางเฮินไปไม่มีวันเดียวไป ยังไงตัวแรงรักทะยานโรดไปโอ้โห
อุ้ยหายไปไหนอะ เอฟซี
โซโซล่าไม่ใช่เหรอผมว่ามันเป็นโซล่านะ
อืมมันมุดมุดไปใต้นั่นแหละโอเคมีโอ้โหเล่น
เอ้
ลอดห่วงกันแล้ว
ยดีดีข้าวสาร
เอลีข้าวจานสองจานนานข้าวเปลือกอะไรตาเหลือกหรือเปล่า
อุ้ยอุ้ย ไม่รู้
มีตาไหมไม่มีนะโอเค
ไม่มีครับไม่มี
ผ่านไปได้นะโอ้โหอะไรเนี่ย อุ้ยสวัสดีเด็กเปรตอีกคนนึง โอ้ทางตรงเนี่ย
อืมน่ารักอ่ะน่ารัก
เหมือนน้องต้องการมาอย่างนี้นะผมพัซโซบางส่วนหายไป ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีป้ายลักษณะบางอย่างน้องดูงอนๆของหายต้องหาให้เจอ
อยากน้องอยากเข้าห้องน้ำ
อืม อุ้ยอะไรเนี่ยเด็กอีกคนหนึ่งเด็กเป็ดที่สองนะผมอุ้ยเด็กเป็ดหนีไป
โอ้
เดวิดจ๋า ลิเดียอายุเดี๋ยวช่วงวัยแปลกๆนั้นตอนที่เธอ รู้ว่าผู้ชายนั้นอย่าแยงไงสำหรับเธอ เข้าใจความหมายได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวฉันบอกให้เธอรู้นะความลับบางอย่างอะนะ ฮะ What the hell เจอเด็กผู้ชายตายหาแล้ว
ใครตาย
ยังไงนะ
เขาไปไหนแล้วอ่ะ
ความหมายไม่แน่ใจ
อุ้ย
อยู่ในตู้นี้แน่ๆเลย ปกติที่เห็นพวกนี้มันจะไม่ไม่ถึงขั้นแบบว่าหายไปเป็นผีแต่มันคือ ไปซ่อนตาม
มันซ่อน
ซอกอะไรอย่างนี้ <laughs> น่าจะเข้าตู้และโผล่อีกตู้หนึ่งอะไรอย่างนี้
ใครน่ะมินิวใครอ่ะ
ลูกบอลอีกแล้วโซล่าไง
<laughs> โซล่าอีกแล้วเหรอ อืม อุ้ย
ของโดเต็มเลย เรามีข้อมูลเกมมากมายนะผม
นิด ที่มี Lydia Diary ด้วยครับ
แดรี่บอกว่า
นี่
การ์ดทั้งหมดถูกฉีกกระชากหมดเลยเหลือแค่ใบเดียววันเกิดครั้งสุดท้ายของฉันตอนสี่ขวบเนี่ย เหมือนว่าพ่อจะไม่ทำต่อแล้วไม่ไม่ไม่อยากให้จัดอีกแล้วก็ว่าไปอ่ะทีหนึ่งบอกว่าแม่หายไป พ่อบอกว่าเธอทิ้งไปแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยพ่อห้ามไม่ให้หนูขึ้นไปชั้นสอง ไม่รู้ทำไมกันแน่นะ แล้วข้ามไปอีกสองสามเดือนก็ แม่ก็ไม่กลับมาอยู่ดีพ่อบอกว่าไม่อยากผิดปกติไปกับหน้าของหนู และเขาช่วยหนูเอง วันนั้นเองที่พ่อ อยากให้ทำผ่าตัดบางอย่าง อันนี้แอนนาส่งให้แฟรงกินเรื่องเป็นห่วงเรื่องลูกสาวพวกเรา ลูกสาวพวกเรา แอนนาถึงแฟรงกินแล้วแฟรงกินเป็นพ่อ คุณเอาแต่บอกว่าเธอต้องผ่าตัดทุกอย่างจะไม่เป็นไรสำหรับเธอได้โปรด อย่าจัดการอะไรเธอมากไปนะถ้าเกิดเธอปล่อยวางแล้วก็ฉันจะลืมสิ่งที่เกิดขึ้นในชั้นสามนั้น ฉันทำงานต่อแล้วกันนะ รักคุณนะจากแอนนาหัวข้อในหนังสือพิมพ์เขียนว่าฉันชื่อแฟรงกินฉันเป็นอาจารย์วิชา ชีววิทยาโอเค
อ่า สรุปเขาเป็นอาจารย์นี่เอง
เป็นอาจารย์จริงด้วยโอเค ฉันมีของแบบว่าของหายากมากมายที่บ้านแล้วก็พวกรูปปั้นไองานศิลปะ จากเกี่ยวกับทะเลอ่ะอ๋อพวกปลาเนี่ยโอเค ฝันของฉันคือการที่ได้ใช้หอกเนี่ย อ๋อได้มีหอกในการเหมือนล่าล่าสัตว์ก็ถ้าที่อ่านดูสรุปได้หลายอย่างนะผมผมผมอาจจะตัดคร่าวๆอธิบายบางส่วนที่สำคัญนิดนึงแล้วกันนะผมแต่หลักๆคือ ตอนนี้เรื่องราวยังมีต่ออีกไปเรื่อยๆก็ต้องเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆนะ ห้องนี้ไม่มีอะไรนะโอเคยี่ห้องนี้เป็นห้องที่แวะมา
อืม
เป็นห้องก่อนตัวตุ๊กตานะไอตัวเด็กเมื่อกี้นี้ที่แปลกๆอันนี้ล็อกอยู่ห้องข้างล็อกอยู่ อันนี้เป็นทางเดินยาวที่มีรอยมือด้วย
ไฮไฟครับ ไฮไฟ
อืมแปะมือ
ห้องน้ำนี่ไง มีอะไรไหม
เออห้องน้ำห้องน้ำต้องมีของที่น่าจะให้เดาของที่นั่นแหละ
อ้าว ของของเด็ก
อืม
ชัวร์ๆเลย
ไม่ก็เด็กต้องให้ของที่มีไปขายห้องน้ำได้ตรงข้ามกันแค่นั้นแหละ
แต่เขานำทางเราอยู่ในที่พื้นเนี่ย
แต่ตอนนี้ อืม
ที่เลือด
อืม มีรอยลากอุ้ย
อือ
มีลิงอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย ผีเทียนพี่ดิว
เออ
มีอะไรอยู่แถวนี้ไหม ไอ้เทปนี่ไง
นี่นี่นี่เทปเทปโอเคกุญแจด้วย กุญแจอินชักเหรอ ผมไม่ได้เอาสองมาโอเคข้ามอันหนึ่ง
It's
นี่
It's Andy.
นี่แอนดี้นะ
Lydia?
ลิเดีย
The girl I tried to rescue, she's she's alive, but
เด็กสาวที่ฉันพยายามที่จะช่วยอ่ะ เธอไม่ตายนะแต่ว่า
she's not herself anymore.
เธอไม่ใช่ตัวเองต่อไปแล้ว
I've never seen something like this before.
ไม่เคยเห็นอะไรมาก่อนเลย ด้วย
This poor girl.
น่าสงสารเธอมากเลยอ่ะ
I think she doesn't see.
เธอน่าจะมองไม่เห็นแล้วตอนเนี้ย
When she turned her head in my direction,
ตอนที่เธอหันมาหาฉัน
she didn't react.
เธอตอบสนองเลยด้วยอ่ะ
Listen,
ฟังนะ
I've left the key
ฉันทิ้งกุญแจ
next to the tape.
เทปต่อไปไว้
With a screwdriver,
กับไขควงที่เปิดท่อได้
you can open the vent. You can escape through it.
จะได้หนีไปได้
The vent is behind the mannequin
นะ ท่ออยู่
with a blue hand.
หลัง ตุ๊กตามือน้ำเงินน้ำเงินนะ
Good luck.
ขอให้โชคดี
แล้วไขควงอยู่ไหน <laughs> คำถามคือตั้งแต่เทปที่แล้วแล้วไขควงคุณอ่ะ
อ๋อเออ อืม โอเค ออกไปว่าทีเทียกันตรงนี้ไงที่มันนำทางมาแปลว่ามันมาถึงเทปอันนี้
ใช่
โอเค แล้วก็พาเทปอันที่สองไป
แต่แต่ไขควง
<laughs> โอเค มันแปลว่า อ๋อ อันที่ตอนที่ผมหาทางลัดเจอมันอาจจะแบ้งแต่เทปที่สองแต่เทปที่สองเราไม่ได้ไง ก็เลยไม่รู้ทางลัดอันนั้นพอดี
อ๋อ
อืม โอเค
เป็นไปได้
ลิงอันนี้
และ Dark Deception นี่แหละครับ
อืม ก็คุณครูตบมือ happy
นะ lydia มาแล้วผมว่า
เออ ได้ยินเสียงเดิน
lydia ชัวชัว
ได้ยินเสียงเดิน แล้วมันมาแล้วผมจะหนีตรงไหน ซ่อนไหนได้วะ
lydia แม่งน่ากลัวแล้วให้อ้อมเหรอครับ
ลิเดีย
lydia
ไอ้ลิเดีย ไม่เห็นลิเมื่อกี้ไม่เห็นตัวลิเดียเลยเมื่อกี้
ผมก็ไม่เห็น
ได้ยินเสียงแล้ว เมื่อกี้มีนี่ปะ
เออไม่รู้ผมว่า
ไม่เห็นนี่ลิเดียไม่เห็นใช่ไหมใช่ลิเดียไม่เห็น ลิเดียไม่เห็นลิเดียไม่เห็นลิเดียไม่เห็นดิวะไม่เห็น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 วะ
ไม่เห็นแล้วพี่เดียวไม่เห็นก็แย่แล้ว
เออลิเดียไม่เห็น
ไม่รู้
มามาไม่ต้องมา
ไม่ ไม่ ไม่คำไม่อยู่ไม่คำ
โอ้ตันตันเดี๋ยวเดี๋ยวตัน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 ผมงงทางอ๋อทางมันหายทางมันหาย
เออแต่เราวิ่งเร็วกว่ามันนะเราวิ่งเร็วกว่ามันนิดนึงนิดนึง
แล้วผมจะไปไหนได้ผมไม่รู้
ไม่รู้ไปทางนี้แหละไม่เดียวไปเถอะวิ่งไปก่อน
เมื่อกี้มีห้องน้ำด้วยไม่ได้ไปห้องน้ำเลยอู้เสียงหัวเราะมันไอ้ลิงมันอ๋อลิงมันตบมันจะมีตามเสียงลิงโอเคผมต้องซ่อนตรงที่แบบเออไม่มีซ่อนเชียบอ้า
Dark Deception มันคือ Dark
เออจะหนียังไงเนี่ยนะหรือถ้าเรา
ไม่รู
stealth ไหม้มันอยู่มันมันย่อไม่ได้เลยมันผม
ไม่รู้
ห้องน้ำก่อนนะ โอเคโอเคอุ้ย โอเคไม่รู้นี่รูปภาพเด็กอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมลองนิ่งๆกันนะ อันนะตามเสียงเท้าก็ได้
เอ่อมัน ทำไมไม่ต้องมาน่ากลัวพี่นิว
โอเคไปทางซ้ายแล้วโอเคเลยไปแล้วเลยไปแล้ว คิดว่านะ ถ้าเราไม่เดินผ่านลิงอ่ะโอเคโอเค ผมคิดว่าน่าจะรอด
ชักโครกมีอะไรอ่ะ
มีเหรอ
แต่เสียงดังหรือเปล่าถ้ากด
เอออะไรโอ้เด็กเด็กโอ้โอ้เพื่อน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 เต็มเลย กดแล้วมันได้อะไรต่อกดแล้วมันได้อะไรต่อ
เอ่ อ ไม่รู้ ไม่รู้มันไม่กดได้ไม่รู้
อยู่ทางขวาน่ะอยู่ในห้องฝั่งเนี้ยที่ผ่านแล้ว
เอาเป็นว่า
อยู่ทางเนี้ย
อุ้ย
อ๋ โอเคเสียงหาย เดี๋ยวนะไม่มีอะไรจริงเหรอเมื่อกี้เดี๋ยวนะ ซาวมันอยู่ก็ หาย โอเค อยู่ในเนี้ ย
I'm coming for you.
ลิงอยู่นั่นผมห้ามไปตรงลิงนะ แต่มันอยู่ตรงเนี้ยอยู่ขวาโอเค อันนี้กุญแจโอเคกุญแจกุญแจ กุญแจไขอะไรวะ
ไม่รู้
มีอะไรใบปะไม่มีใบใบ
ไม่รู้ อุ้ย
ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกเราไม่ได้เดินผ่าน ลิงมันรู้ได้ไงไม่รู้ ไม่รู้
<laughs> เออเออเออ
เนี่ยไม่รู้เออ
ไม่รู้ไม่รู้มองไม่เห็นใช่ไหม
มันไม่เห็นมันอืมมันต้องมีฟังฟังเสียงมันต้องฟังเสียง ถ้าเราไม่วิ่งหรือเราไม่ผ่านลิงตบพวกนี้มันก็จะเป็นโอเคเนี่ยมันจะจุดให้เราเดินหลบลิงเหมือนตอน
เราให้เหมือนคล้ายๆตัวเป่า
อืมใช่ใช่ใช่เหมือนตัวเป่านะโอเค
คล้ายๆตัวเป่า เราอย่าไปยุ่งกับ Dark Deception ก็พอ
อืมหูยมีแบบบูชารูปปั้นรูปภาพ
อุ้ย โอ้
ขาใครขาปลอมโอเคปลอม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 
เอาไปหลอกเหรออะไรเนี่ย
อืมเป็นไปได้นี่กราบไหว้บูชา
โอ้
อืม นี่มันอะไรวะเนี่ย
โอ้หรือใครเนี่ย
นี่ขาโอ้ขาจริงทั้งหมดนะโอ้ my god
โอ้ขาเขาเนี่ยไม่ใช่ขาปลอมนะขาจริงเลยนะผมว่า เฟกบ้าเลย
อืมเป็นไปได้โอ้ลิงแล้วโอเค
อู้ยาอย่าจะจะจะโอ
ลิงนี่แล้วโอเคลิงดักทุกที่เลยครับผม
้ ซิกแซกครับซิกแซก
โอเค ลิงเยอะเลย
โอ้ ผมว่ายังไงก็เจอว่ะอันเนี้ย
ได้แหละได้ต้องมีจุดหลบได้
เอาได้เหรอ
ได้เดขนาดนี้แล้ว โอเคปลา เนี่ยตรงนี้กลับมาตรงจุดจุดฝั่งเนี้ยห้องน้ำ เนี่ยใส่บล็อกได้แล้วโอเค เอ้าไปต่อเลย
อ๋อ
ผมว่าผมอาจจะข้ามอย่างไป <laughs> ไม่เป็นไรเราเราเราไปต่อดีกว่า go on
ฉากเมื่อกี้โคตรน่ากลัว
อุ้ย <laughs> ร้องอีกจะร้องอีก ป่ามืดลึกขอให้หลับสบายตลอดกาลตลอดไปจ้า ให้รู้เนื้อเพลงด้วยโอ้มีปลา
ดูเนื้อเพลงด้วยจริง
เนี่ยมันเกี่ยวกับปลาไอ้ที่อยู่ในสภาหรอ
อืมผมอุตส่าห์ไม่พูด
<laughs> เป่าอีกแล้ววะ
เราให้เราไปปีน
อ๋อเนี่ย
แปะ
พอแต่เสียงพอพอแล้ว
อืมลูกตัวเองนี่อวยเลยโอ้
โอ้ ย เอฟ ซ
โตละ
ี ใจตาย เอฟ ซี และโซล่าโอเค เกาะกันมาเลยทีเดียวเมื่อกี้แบบเยอะเลย ยังจะร้องอีก ไม่หยุด ไม่หยุด
โคตรเอาละ
ปิดไปปิดโอเค ฝั่งนี้ก่อนนะเดี๋ยวข้างล่างเดี๋ยวทีหลังแล้วกัน ขึ้นมาแล้วมันขึ้นยาวโอเค ขึ้นยาวๆ
เฮ้ยสีเทียนพี่นิวสีเทียน
โอ้นี่ไง กูไดเวอร์เจอแล้ว ต้องกลับไปไขไอ้ท่อนั่นเหรอท่อแรกที่เราเจอนะ
เป็นไปได้
อู้
อุ้ย
โอเค นี่มันราคาขายอวัยวะเนี่ย
อวัยวะ
เวลาเขาบอกเวลาไปกาชาเนี่ยแล้วเอาตังค์ถ้าเกิดสมมติเราเออ
อืม ขายไตครับขายไต
ขายส่วนของร่างกายเท่าไหร่กันแน่นะนี่ผมราคาดีนะราคาดี
ขายไตไปเลยครับ
เปิดได้นะแต่ผมว่าจะลงล่างก่อนนะผมกลัวมันทางไปต่อ
อาจจะมีของด้วยนั่นแหละ
ผมเดาว่าเป็นทางไปต่อจริงเลย <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูข้างล่างให้ชัวร์ทีหนึ่งมันดูเป็นทางไปต่อยาวๆเลยมันมีข้างล่างอยู่ก็เลย
ใช่แล้วครับ หมายถึงข้างล่าง ข้างล่างอาจจะมีของเนี่ยแหละผมว่า
สงสัย อืม
เขาชอบเอาข้างนี้ก็เหมือนทางไปต่อ
อืม
เอ๊ะ
เออเอาเถอะลองดูโอ้โห
โอ้ พี่นิวแน่ใจนะว่าทางนี้ <laughs> ผมไม่ค่อยแน่ใจเลยอะ
<laughs> เอาข้างบนก็ได้ข้างบนดูดีกว่า ข้างบนดูปลอดภัยนะโอเคไอ้ตัวนอนนอนนอนนเห็นด้วยเลย
ผมก็ว่าอย่างนั้น <chuckles>
<laughs> ข้างล่างดูไม่ใช่อะข้างล่างดูอืมมัน เยอะเหลือเกิน โอเค
อืม อันนี้เห็นไหมห้อง
ก็มีทางไปต่ออีกอะไรวะเนี่ยมันเยอะจังวะ
ห้องโอ
โอเค ห้องโคตรเยอะ อ๋อเชื่อมเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะได้เอานี่ออกมาแล้วก็จะได้ อ่าเผื่อไปใช้ใหม่ต่อได้โอเค
ใช่แล้ว
ข้างหน้ามันคือโอ้โหโต๊ะทรมานนั่งเจ็บก้นแน่ๆเลยเจ็บหลัง
ใครจะไปนั่ง
อ๋อเนี่ย
โอ้
เรื่อยๆเลยโอ้โหเนี่ยคนนั่ง
ไปเลยครับ ไปเลย
ผู้นั่งผู้ตื่นผู้เบิกบานโอ้
โอ้
โต๊ะก็คุ้นๆนะเนี่ย ลาลาลา เหมือนจะบอกลายังไง
เฮ้ย
ไม่รู้
เฮ้ย เขาอยากให้ไขอะพี่นิวเมื่อกี้ทาง
คือ มันไปต่อไหมวะ
ผมว่าเป็นทางไปต่อชัวร์ชัวร์
โอ้โหมันมีทางเยอะไปแล้วผมว่า
ชัวร์ โอ้
โอ้โห
อันนี้เรา เราควรมาเหรอพี่นิว อันนี้เราควรมาจริงอะ
ควรควร
ดูยังไงก็เป็นกับดัก ดู <chuckles>
เปิดแล้วมันดูไม่ทันแล้ว มันเหมือนทางเลือก ending เลยบอกว่านี้แปลกๆมีบนมีล่างมีโอ้ ผมว่าผมมา dark ending รู้สึกไงไม่รู้มันไม่ใช่
อันนี้ ending ที่พี่นิวเลือกนะครับ
ที่ควรจะเป็น
ไม่ยอมมุด เขาไม่ยอมมุดท่อ
<laughs> โอเคไปต่อนะไปต่อไปต่อไปต่อไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ไม่รู้โอ้โหตาลายตาลาย คือมัน มันมีทางเยอะจังวะ
อ่า
before อะ
อ่า ย้อนกลับมา ย้อนกลับมา หลังจากกินลูกอม
ย้อนมาทำไม เออลูกอมไม่ไม่มีแกะไว้เป็นอีกไทม์ไลน์หนึ่ง
เอ๊ะ
David woke up in the late evening and decided to visit his friend,
เดวิดตื่นมาใน ตอนเย็น ไปเยี่ยมเพื่อนเขาชื่อทอม
Tom.
โอเคคนละไทม์ไลน์กัน
ทอมฮอลแลนด์แน่ๆเลยครับ
สว่างนะผมตอนนี้ อืมส
Tom lived just around the corner, but David always took a shortcut
ไปเดอร์แมนแน่ๆทอมอยู่ใกล้ๆหัวมุมนะแต่เดวิดใช้ทางลัดไปผ่าน
through the backyard.
สวนเหรออุ้ย
อุ้ย
บันไดอ่ะ
สวนไหนวะเนี่ย เอาบันไดมาไหม
เอ้ย backyard เป็นทางหลังบ้าน
ใช่แล้วหลัง บ้านเฮ้ยแม่ไม่อยู่
He always sneaked
เขา
แล้ว
out through the kitchen window.
มักจะไปทาง หน้าต่างห้องครัว แม่ไม่อยู่แล้วใช่อันนี้นะ
ผ่านเคาน์เตอร์แน่เลยไปเลยครับ
เดี๋ยวเพิ่งผมเผื่อหาของก่อนประเด็นคืออุ้ยเนี่ยแม่
David didn't want to ask his mother for permission.
ไม่อยากขออนุญาตแม่ นะ
He knew she wouldn't let him go.
เขารู้แม่ไม่ปล่อยแน่ๆเลย ก้นงอใช่ไหม
ดูตูดแม่ทำไมครับเนี่ย <chuckles>
<laughs> อยากส่องหน้าแม่แม่ไม่ให้ดูอ่ะ อืมโอเค
ให้หันมาเป็นผู้ชายทำไงล่ะครับ เสียงตรงนี้มันน่ากลัวแปลก
<laughs> ควรตอบยังไงดี อ่าไงวะเดี๋ยวนะ อ๋อเนี่ย
ๆวางครับวางอ่ามีที่ให้วางด้วยเป็นไง อย่ากลัวไปเลย
อืมไม่ต้องกลัวพร้อมกับเพลงไพเราะเพราะเพลงตอนนี้นมเอา
สุด
นี่คือบ้านทอม
อ่าไม่ใช่มั้ง สุดท้ายแล้วก็เป็นคนที่กอดตุ๊กตา
ทุกเส้นทางรอบๆกำแพง รอยแตกเศษซากทั้งหมดทั้งมวล เงาก็เหมือนจะมีชีวิต เหลือเศษชิ้นเล็กๆน้อยๆมากมาย ในความมืดที่กำลังมา เธอและฉันมาสุขด้วยกัน กรีดร้อง กรีดร้องสนุกตรงไหนกรีดร้องเนี่ย ได้โปรดอย่ากลัวไปเลย โน้ตเยอะชิบหายเลยด้วย
<chuckles>
ประเด็นคือที่เมื่อกี้เราไปน่าจะได้ช้อยได้จริงๆนะ
ผมว่าน่าจะใช่นะถ้า
เออ
อันนี้เหมือนเรามาทางปกติใช่ไหม
เหมือนมาทางทางแปลกๆด้วย
เหมือนแบบเรามาแบบไม่ได้ฟังไม่ได้ฟังเทปแอนดี้อ่ะ
อืมใช่ใช่ แล้วมันแก้ไม่ได้นะมันไม่มีจุด save ให้เรามัน save auto
<chuckles> เรียบร้อย
<laughs> ใช่ไหม ไม่มี save จริงๆด้วย oh my god มีป้ายประกาศคนหายไปเนี่ยคนหายจริงด้วย คาร์เลตอเล็กซ์ เลสลี่ เชอร์แมน
ใครไม่รู้ทุกคนแหละ
มีคนมากมาย
เป็นผมผมยอมจุดถังแก๊สแล้วก็อยู่ตรงนั้นแหละ
นี่เพื่อนเรานี่นะนั่งคาคนด้วย
เพื่อนพี่นิวไม่ใช่เพื่อนผม
เพื่อนเรา ก็ดูทีวีด้วยกันเมื่อกี้นะดู
ไม่ใช่เพื่อนผม
cast game ด้วยกันเมื่อกี้
ใคร
ก็ได้ดูทีวีไงกันจำจำไม่ได้เหรอ
ไม่
เพื่อนเรา
ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยแต่ผมเชื่อว่าถ้าโซลาเป็นตุ๊กตาคงน่าอย่างนั้นแหละ
เออ อืม อืมนั่นแหละก็โซล่าเพื่อนเราไง
มีเลขอะไรเขียนกันด้วยเนี่ยโอ้แต่ละคน
มัน หกหกหกเหรอ
แล้วก็อีกคนหนึ่งแปดครับอีกอีกคนหนึ่งมีแปดนะครับ
เลขปีศาจเลย เออคนนี้เหรอ
ใช่แล้ว
วันนี้ก็หกหกหกเนี่ย
เอาหกหกนี่หว่านึกว่าแปด
เลขของซาตาน
อืมอาจจะมารวมกันเป็นหกเก้าหกเก้านั่นนะครับ
อืมอุ้ย ไอ้บ้าเอ้ย
เรียบร้อย
เทียนเทียนเทียน
มันมีบันไดให้อ่ะ
มัน ลูกศรอ๋อเออใช่
บันไดสู่สวรรค์
โอเคโอเคโอเคขอบคุณที่บอก
อ่า
อันนี้ไม่มีอะไรนะแค่ส่องเฉย
มันให้ส่องว่ามีทางออกนะครับเฮ้ยมันมีสวิตช์ป่ะพี่นิวลองส่องใหม่
ล็อกเหรอ เออใช่
น่าน่าน่ะ
โอเคโอเคโอเค
ตุ๊กตามันบังป่ะพอเราโฟกัสตุ๊กตา
อุ้ย อ๋อ เธอหนีเขาได้ครั้งหนึ่งแล้ว
โอ้
นั่นนั่นเพื่อนเราคนแรกเพื่อนเพื่อนเราคนแรกเพื่อนเราคนแรก
ใครวะ ไม่ใช่เพื่อนผม ไม่ใช่เพื่อนผมผมบอกไม่ใช่เพื่อนผม
เพื่อนเราคนแรก
ไม่ ไม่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 
เพื่อนเราอยู่ด้วยกันตั้งนานเพื่อน
ไม่ใช่เพื่อนผม
เราเป็นเพื่อนกันเถอะ โอเค
ไม่เอา
ไปไหนวะ ล็อกล็อก
เมามาเมีย
มีเป่า
ผมมีเป่าด้วย ไม่เอา ไม่เอา
อืม นะตัวเป่ามันอยู่ตรงนี้เหรอเฉยๆเลยนะแล้วแล้ว เพื่ออะไรวะ เป่าสองตัวโอเค
ไม่รู้ ผมไม่รู้
เอ่อ โอ้ได้ยินเสียงทางขวา
มามาเมีย
มันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
<laughs>
วิ่งมันวิ่งเราเราล่อมันมาเพื่อที่จะให้มันโดนเป่าเล่น
เป่าทำไมอะครับ เป่าทำไมอะถามจริงไม่รู้
ไม่รู้ อ๋อเนี่ยได้ได้ถุงถุงถุง ถุงทำอะไรวะถุงถุง
ครอบตัวเป่า ไม่รู้ทำไมแต่มันจะครอบ
โอ
อ้า
วิ่งมาเขาทำไมเตียนเตียนเตียน
ไม่ เอา
วนวิ่ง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 วน นี่เสียงมันเดินตาม โอเค
ตามมาข้างหลังมาตายตาย
ยังโอเคตู้โอ้โหกลับไม่ได้ด้วย
ตายพี่ตาย โอ้เรียบร้อย จี จีทางตันทางตัน
เพื่อนเพื่อนครับ ไม่ตามมาไม่ตามมาไม่ตามมา ใจเย็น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 ยังยังไม่ตาม
ไม่ตามจริงๆนะครับไม่ตามจริงๆนะครับ
ไม่ตาม พี่เพลง มันมาแล้ววะ
มันไปทางใหม่ไม่ได้เหรอ
มัน
ที่ทางที่เขาออกมา
อืม
ผมคิดหรือผมคิด
เออจริงด้วย
บอก
ฉลาดมาก
<laughs> จะเอาอย่างนั้นเลยเหรอ เอา
ฮะ
ต้องบันไดต้องทำไงอ่ะ
คือต้องหาหาไอ้ตัว ตัวแท่นยืนอะ
ใช่
เมื่อกี้น่าจะห้องเมื่อกี้แหละให้ผมเดา
อาจจะอยู่ตรงกลางนั่นแหละ แบบมันต้องครอบหัว อันนั้นหรือเปล่า
ไม่ก็ไม่ต้องขอบฝ่าไปเลย แต่หากัน
<laughs>
หาเจอกัน ยังไม่เห็นเลย
มันอยู่นั่นแหละครับ มันอยู่นั่นแหละ
ไม่ได้ถามตัวไม่ได้ถามเพื่อนอ๋อนี่เก้าอี้โอเค เก้าอี้นี่โอ้โห
โอ้พี่
Hello.
วิ่งวิ่งวิ่งเป่าช่างมันเป่าช่างมันโอเคโอเคหยิบหยิบหยิบโอเคไปไปวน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 วิ่ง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 
เลี้ยว
go go เร็วจังวะเร็วเกิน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 วนรอบหนึ่งเร็วเกินอีกรอบหนึ่งไอ้ชิบหาย วนรอบหนึ่งวนอย่าอย่าอึ้งอย่าอึ้ง
พี่ทำอะไรลงไปอ่ะ
เอ่อแค่วนรอบหนึ่งโอเคอยู่นี่นี่ โอเคโอเคโอเครอดแล้วไปแล้วไปแล้วรอดรอดโอ้ยรอดรอดรอดไปเก้าอี้เก้าอี้ขึ้นขึ้นขึ้นไปโอเค วิ่งได้กับเพื่อนนะเพื่อนเรา
ทำอะไร
เดวิดหนุกกันไหมล่ะเนี่ย นะพักดีแล้วก็สุภาพมากเลยอ่ะ สมควรได้รับของรางวัลนะเนี่ย
ไหน
ไอ้นั่นมันจุดเริ่มต้นเกมนี่มา ตอน demo ไอ้กล่องบ้านเนี่ย
เรียบร้อย
แต่ก่อนอื่นมี quest หนึ่งก่อนนะ เข้าไปในกล่องได้ไหมนั่นไงอีกกล่อง demo เออทำงั้นแล้วก็
Might think about letting you go.
อาจจะปล่อยเธอไปได้นะ
I, I just, I just enter the box and
เข้าไปในกล่องซะ
maybe you'll be home before supper.
อาจจะได้กลับบ้านก่อนมื้อ มื้อเย็นนะเนี่ย
Leave your backpack on the chair, put out the candle,
วางกระเป๋าไว้ ตรงเก้าเก้าอี้ซะ วางเทียนไว้ตรงแล้วเข้าไปในกล่องซะเดวิด
and enter this box.
the Cry Baby เดวิด
โอ้
อ่าโอเค นิ้วสีฟ้า
ชี้ชี้ชี้อ่า
Leave your backpack on the chair, put out the candle,
อุ้ย อ๋อวางจุดวาง แล้วก็วางอย่างอย่างเชื่อฟังเข้ากล่องเนี่ยประตูเปิด
and enter this box.
ผมว่า bad end แน่ๆ รู้สึกได้
เออ no comment
ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว
Get
เอาล่ะ
inside that box.
เข้าไปในกล่องซะ ไม่ ไม่เข้า
ความความรักของทำให้เรามาถึงตรงนี้ได้ <laughs> ความ
ปิดกล่องเรียบร้อยอู้หู
Well done, David. I have to get you all ready for the meeting I've planned.
ทำได้ดีมากเดวิด ฉันได้เตรียม พร้อมแล้วสำหรับการ meeting นะ ที่วางแผนไว้อะ
I would be a very selfish man
อาจจะเป็นคนเห็นแก่ตัวนิดนึงนะเนี่ย
if I didn't share such a treasure like you.
ถ้าเกิด ว่าฉัน ไม่แบ่งสมบัติให้กับอะเออ กด F
อ่
Don't you
ได้อะ
า
worry, David.
ไม่ต้องห่วงนะเดวิด
In a little while,
อีกแป๊บเดียว ก็จบแล้วล่ะ
it will all be over.
เรากด F ได้เมื่อกี้ได้แต่ไม่ได้กด
<laughs>
อ่าเอ้ยอ่า
เรียบร้อยเออ
เรียบร้อย โอ้มึน
กด F เลยครับกด F
ไม่ไม่ได้แล้วกดกดแล้วเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้แล้วมันไม่มีโอกาสเรากดอีกต่อไปแล้ว
ทำไมกด F เพื่อไว้อะไรครับ respect แล้ว
F <laughs> to respect
ไม่เหลือแล้ว
อุ้ยทีดอโอ้
โอ้
ทีดอ
ย
ทีดอมันติด
Oh my God!
ทีดอมันมันติดทีดอติด
อยู่อะไรวัด
ทีดอมันติดขอบประตู
อะไรวะเนี่ย
จะฆ่าทำไม